เฮ้ย
อืม ฮะ
ผิด
<laughs>
ชอบอันไหนมากกว่าระหว่าง A กับ B
ชอบอันเนี้ยอันบีเนี่ย
เอาตามความจริงนะ
ครับ
A กับ B ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบบีครับ
เพราะอะไรครับ
รู้สึกว่า
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวหูฟังจากทางฝั่งแบรนด์ oppo <laughs> อีกแล้วนะครับเราเพิ่งรีวิวไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเปิดตัวพร้อมกับ Oppo Reno 6 Z ก็ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงที่เราสามารถจะจับต้องได้ครับประมาณ 1,999 บาทนะครับกลมๆก็ประมาณ 2,000 บาท ราคา 2,000 บาท คุณจะสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับมันจะคาดหวังเรื่องของคุณภาพเสียงได้ อย่างที่ 2 คุณจะสามารถคาดหวังเรื่องของฟีเจอร์ล้ำๆอะไรบางอย่างได้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 คือเรื่องของดีไซน์เรื่องของความทนทานเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ยเรทราคา 2,000 บาทควรจะต้องให้มาแล้วก็เอาไปใช้งานมาประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับเจออะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบมาเดี๋ยวจะมาเล่าได้ฟังกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาชื่อก่อนไหม <laughs> เราพูดกันมา 4-5 นาทีแล้วยังไม่ได้พูดถึงชื่อเลยนะครับหูฟังรุ่นนี้เนี่ยนะครับชื่อรุ่นว่า OPPO Enco Air นะครับเป็นรุ่นที่กระเถิบขึ้นมาจาก OPPO Enco Buds นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่ OPPO Enco Buds ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวน้อยๆนะครับก็จะเป็นหูฟังที่เป็นแนวแบบทรงบัตรหรือว่าทรงถั่วนะครับใส่หูแบบง่ายๆอันเล็กๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สำหรับผมนะตัว OPPO Enco Buds คือคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับคุณจ่ายไป1,000อ่ะคุณได้หูฟังที่แบบเสียงดีเวอร์ๆได้แบรนด์ oppo ด้วยนะครับรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่กระเถิบขึ้นมาแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นคนละแนวกันนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่า earbud นะครับ earbud ก็คือหูฟังที่มันใส่แล้วมันไม่ได้เป็นจุกยางในหูมันจะใส่สบายกว่านะครับแล้วก็ เรื่องของไมค์นะครับตัวนี้ก็จะดีกว่าเพราะว่ามีก้านโผล่ออกมารวมถึงก็มีฟีเจอร์เกี่ยวกับไมค์ด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าได้ฟังกันนะครับที่สำคัญเลยครับดีไซน์ที่เขาทำมาเนี่ยนะครับเป็นตัวเดียวเลยมั้งคือผมไม่เคยเจอหูฟัง True Wireless รุ่นไหนนะครับที่มีดีไซน์ทรงคล้ายๆกับ UFO คือดีไซน์มันเนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงกลมๆแบนๆแบบนี้ซึ่งเราเจอกันมาเยอะถูกปะ Realme ก็ใช่หัวเว่ยก็ใช่นะแต่สิ่งที่มันแตกต่างคือฝาปิดเนี่ยเขาจะเป็นฝาปิดแบบขาวใสเป็นสีแบบโปร่งแสงนะครับควักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูแบบเอ้ยอะไรอ่ะมันมีความแบบอะไรอ่ะขึ้นมานิดนึงนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาโดยคร่าวๆทีนี้เรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของ OPPO Enco Air ตัวนี้เนี่ยนะครับคือคุณสามารถเปิด Google ได้เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาผมเอาไปใช้งานเนี่ยพวกสเปคพวกค่า low latency หรือว่ามาตรฐานนู่นนี่นั่นเนี่ยผมไม่แคร์อยู่แล้วนะครับผมเน้นใช้งานจริงล้วนๆเจอมายังไงดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาซัดกันโอเคปะสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ OPPO Enco Air ตัวนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็น earbud อย่างที่เล่าไปนะครับก็เป็นก้านๆยาวออกมาแบบนี้นะครับมี driver มาให้ขนาด 12 มิลลิเมตรนะครับซึ่งใน rate ราคานี้เนี่ย driver ขนาด 12 13 14มิลลิเมตรเนี่ยมีเพียบนะครับดังนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติทั่วๆไปไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ไปนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดูแค่ขนาด driver ครับคุณจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไป ผมเนี่ยเอาไปเทียบกับหูฟังที่ driver ขนาด 14มิลลิเมตรนะครับ คือให้มันแบบชกข้ามรุ่นน่ะจาก lightweight ไปชกกับเฮฟวีเวทอ่ะ ผมจะบอกให้ว่าหูฟังตัวนี้ชนะ จากความคิดเห็นของคนประมาณ 3-4 คน ที่ผมให้ลองฟังมาแบบ blind test นะครับ ทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยว่า driver ขนาด 12มิลลิเมตรตัวเนี้ยเสียงดังกว่า ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับในตัวเนี่ยสามารถฟังต่อเนื่องได้ประมาณ 4 ชั่วโมง และถ้าเกิดว่าคุณมาเสียบชาร์จในเคสเนี่ยครับจะชาร์จอีกประมาณสัก 4-5 รอบนะครับ รวมทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีฟีเจอร์เรื่องของ fast charge มาให้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละคือจุดเด่นของเขาเลย เพราะว่าหูฟัง rate ราคาประมาณสัก 2-3 พันเงี้ยมักจะไม่ค่อยมีฟีเจอร์ fast charge มาให้ ตัวนี้คุณสามารถชาร์จ 10 นาทีนะครับ แล้วเอาไปใช้ในการฟังเพลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณ 8 ชั่วโมง คือบางทีแบบรีบออกจากบ้านอะไรเงี้ยเสียบชาร์จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก็บของเข้ากระเป๋าแล้วก็ออกไปทำงานหรือออกไปเรียนเลยอะไรเงี้ย ตอนแรกที่ผมคิดว่าเฮ้ยมีฟีเจอร์ fast charge เนี่ยเราจะต้องใช้ oppo หรือเปล่าวะ หรือว่าเราต้องใช้ที่ชาร์จที่มันพิเศษหรือเปล่าวะ จริงๆไม่ต้องครับ หาแค่อะแดปเตอร์5โวลต์2แอมป์ให้มันไฟสูงกว่านั้นแล้วเสียบมันขึ้นเลยครับ fast charge คือดีมากที่ชาร์จ iPad ก็ได้ หรือว่าที่ชาร์จมือถือราคา 2-3 พันก็เป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์กันหมดแล้วอะไมค์นะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นไมค์แบบคู่ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เป็น AI ที่ใช้ในการตัดเสียงรบกวนด้วย คือไมค์มันดีมากนี่ผมชอบนะครับ แล้วก็ ฟีเจอร์เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้มีโหมดเกมที่สามารถปรับให้ latency เนี่ยปกตินะครับอยู่ที่ประมาณ 1-200 เนี่ยลดลงมาเหลือแค่ 80 ระบบบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน แล้วก็ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน TUV Rheinland ด้วยนะครับ ก็เป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งที่ก่อตั้งมาประมาณ 140-150 ปีแล้วนี่แหละนะครับ ก็จะตรวจสอบอุปกรณ์นู่นนี่นั่น แล้วก็ออกใบ cert มาให้ใช่ปะ Oppo Enco Air เป็นหูฟัง True Wireless ตัวแรกที่ได้รับการรับรองจากเขาว่าเอ้ย low latency จริงนะ คุณภาพเสียงดีจริงนะอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของมาตรฐานที่เขาได้มานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามา worry อะไรนะครับ ใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ นี่ก็คือเรื่องของสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ของเขาว่าเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับหูฟังราคา 2,000 บาทนะครับ คนปกตินะครับ หรือว่ามนุษย์ทั่วๆไปอย่างเราอย่างผมเป็นมนุษย์ออฟฟิศทำงานแล้วก็เรียนอะไรเงี้ย ถ้าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันเนาะ เทียบกับหูฟังหลาย ๆ ตัวที่ผมมีอยู่ที่มันเป็นทรงๆแบบเนี้ยนะครับ คือเราจะเทียบข้ามซีรีส์ไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นทรงแบบ earbud แต่หูฟังทั่วๆไปใน rate ราคาเนี้ยมันจะเป็นแบบ in-ear นะครับ earbud ก็จะเป็นทรงแบบก้านๆที่ไม่มีจุกปิดมาให้ ถ้าเป็น in-ear จะเป็นแบบนี้ feeling การใส่เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ earbud เนี่ยเวลาใส่มันจะสบายกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีจุกยางมาคอยอุดอู้มันให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากกว่าสำหรับผมนะมันให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วแต่บุคคลนะครับอีกอย่างคือในท้องตลาดเนี่ยมันมีน้อยรุ่นมากที่มันจะทำหูฟังที่เป็น earbud มานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น in-ear เพราะมันทำง่ายกว่า แล้วก็ earbud เนี่ยถ้า driver ไม่ดีจริง เสียงไม่เคลียร์จริง หรือว่าดีไซน์ออกมาให้มันใส่แล้วมันแบบคุณภาพฮาร์ดแวร์ไม่ดีจริงเนี่ยพอใส่แล้วมันจะรำคาญมาก มันจะขูดกับหูแล้วมันก็จะใส่ได้แป๊บเดียวก็ต้องวางทิ้งละ อันนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับเรื่องของการดีไซน์นะ คือใกล้เคียงกับ Apple AirPods ราคา 5,000 7,000 มากๆใส่สบายใช้คำนี้แล้วกันนะครับ1ละแบตเตอรี่มันอยู่ได้นานพอนะครับ2มันใส่สบายฟังได้นานแล้วก็อย่างที่ 3 ที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องของความดังครับความดังเนี่ยของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ Apple AirPods นะครับตัวนี้จะดังกว่าอยู่ประมาณ 20% คือ Apple AirPods เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับมันแพงกว่าตัวนี้ประมาณ 3 เท่านะครับไอตัวเนี้ยเสียงดังกว่าผมไม่รู้ด้วย driver หรือว่าด้วยการปรับจูนเสียงของ Oppo หรือว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าเราอะเอามาลองเล่นแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยมันดังกว่าจริงๆแล้วก็ลองเทียบกับตัวมี่นะครับมี่ที่แบบราคาใกล้ๆกันอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ดังกว่านะครับดังนั้นเรื่องของความดังเนี่ยคุณปล่อยผ่านได้เลยที่ผมต้องพูดถึงเรื่องของความดังเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหูฟัง earbud เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวที่มันแพ้ in-ear โดยปกติคือเรื่องของระดับเสียงเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้มีตัวเกราะกำบังไม่ให้เสียงมันหลุดรอดออกไปได้นึกออกปะตัวนี้ก็เลยแบบแก้ปัญหาตรงนั้นโดยการ boost เสียงแล้วก็ใส่ driver ดีๆมาให้เท่าที่ผมไปลองฟังมานะสำหรับผมที่ชอบฟังสาย EDM กับแนวเพลงอะคูสติกเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวนี้มันฟังได้กว้างมากนะครับมันเป็น character ของหูฟัง earbud อยู่แล้วที่มันจะฟังได้กว้างกว่าหูฟัง in-ear ในท้องตลาดเนี่ยหูฟัง in-ear มันจะให้ feeling ที่แบบเบสดุ๋มๆคือเบสมันจะล้นๆหน่อยๆเขาจะเน้นเบสมากๆแต่ว่าหูฟังที่เป็นทรง earbud แบบนี้เขาจะเน้นเสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็เบสเนี่ยค่อยมาเติมทีหลังเอานะครับคุณฟังได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวแบบอะคูสติกไม่ว่าจะเป็นแนวร็อกไม่ว่าจะเป็นแนว EDM คือทุกย่านที่ผมพูดมาเนี่ยมันทำได้ดีหมดเลยปกติเนี่ยเสียงเบสจะเป็นจุดตายของหูฟัง earbud เช่นเดียวกันใช่ป่ะตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับจุดที่ผมไม่ชอบในเรื่องของการฟังเพลงน่าจะเป็นเรื่องของเสียงกลางนะครับผมรู้สึกว่าเสียงกลางมันค่อนข้างที่จะบี้ลงมานิดนึงนะครับมันจะไปเด่นเบสกับแหลมแทนนะครับถ้าเกิดเราพอดกราฟขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนท้องคลื่นยกเว้นแต่ว่าคุณใช้สมาร์ทโฟน Oppo คุณก็สามารถไปปรับ Equalizer ได้นะครับเดี๋ยวให้ฟังเพลง A กับ B นะแต่ไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร
A กับ B โอเค
โอเค A กับ B แล้วบอกว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบอันไหน โอเคครับ
โอเคอันนี้ A อันนี้ B นะ
อันนี้ B
โอเคครับ ชอบอันไหนมากกว่าระหว่าง A กับ B
ชอบอันเนี้ยอัน B เนี่ย
เพราะอะไรถึงชอบ B มากกว่า
เสียงดังกว่าเยอะเลยแล้วก็ตอนใส่อ่ะมันเข้าล็อกหูพอดีแล้วก็เบาเบากว่าด้วย ใช่แต่รวมๆคือเสียงอ่ะดีกว่าเยอะเลยแบบเปิดเท่ากันเมื่อกี้แล้วแบบเสียงมันปึ้มขึ้นมาเลย
เทียบกับอันนี้หน่อย
โอเคฮะ
อันนี้เป็นไงบ้างถ้าเทียบกับอัน B
เราก็ยังชอบอัน B อยู่ดีอ่ะอัน B มันแน่นกว่านี้เยอะเลยอ่ะแต่อันนี้มันจะออกแนวไปเรื่อยๆนุ่มๆฟังฟังไปเรื่อยๆไม่ได้หนักอะไรสักอย่าง
สวัสดีครับแบงค์ฟ้องนั่นแหละ
ยังครับยังไม่ได้พูดอะไรเลยสวัสดีครับ
ชอบฟังเพลงอะไรช่วงนี้
ผมชอบ <laughs> น้ำตาเขา เขาเล่นอย่างอันเนี้ย อันนี้ก็เล่นยังเมื่อกี้
ตะกี้หนักกว่ามึงก็มีมาแล้ว
<laughs> ไม่เล่นอะไรอีกโอเค
โอเค
นี่กี่นิ้วสองอ่ะ
เฮ้ย กูต้องถาม
อ๋อใช่เหรอ <laughs> ดีมากอันนี้
ยังอันนี้ A นะ
ครับ
โอเค เอาตามความจริงนะ
ครับ
โอเคระหว่าง A กับ B ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบบีครับ
เพราะอะไรครับ
รู้สึกว่าเสียงที่ให้อ่ะมันกลมกล่อมกว่ามันมีทั้งเสียง stage เสียงร้องชัดเสียงพวกแบบคอรัสต่างๆอ่ะมันชัดหมดเลยชอบบีครับ
โอเคครับ B กับอันนี้ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบบีอ่ะ
เพราะว่าอะไร
มันรู้สึกว่าไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าบีมันเสียงดังกว่า
หรอ
เออเสียงมันดังกว่าแล้วมันแบบฟังแล้วมันฟินกว่า
แต่ว่าระดับความดังที่เราเซตจากมือถือนี่คือ
เท่ากัน
เท่ากันนะ
แต่รู้สึกว่าบีดังสวัสดีครับผมแบงค์เกมจ๋านะครับ
ยังมีโอกาสโฆษณาช่อง
เผื่อจำกันไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับนี่
เด้ทางนี้
เดี๋ยวนี้เอาทางนี้สวัสดีครับ
ยีนี่คอนเทนต์ทั้งวันจริง เฮ้ย
อืม เฮ้
เอ๊ะผิด
โอ้
พอจะเอาจริงเสือกผิดซะงั้น อ่ะ A ผ่านไปแล้วนะอันนี้ B นะ
ครับ
โอเค อ่ะโอเค เอาสรุปชอบอันไหนมากกว่าระหว่าง A กับ B
ชอบอันนี้อันชอบอันล่าสุดอะครับ
อันล่าสุดเนี่ยไหน
จะอันที่ใส่เมื่อกี้อะครับ
B
อ๋ออันบี
ทำไมถึงชอบ B มากกว่า
โอ้โหใส่ปุ๊บโอ้โหขึ้นเพลงเนี่ยโหรู้เลยเรียมโพไอหูฟังไหนดีไม่ดีเนี่ย
ทีนี้เดี๋ยวให้ฟังเพิ่มอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยมีมาอีกแล้ว
เป็นไงบ้าง
ไออันบีอะเสียงดังกว่าไออันนี้แต่ว่าเอาแบบเสียงเพราะอะ
อืม อืม
เสียงเพราะไอตัวนี้จะเพราะกว่าแต่นิดเดียว
อืม
ส่วนตัวชอบไอบีบีพี่ตั้มบอกว่าระดับเสียงเปิดเท่ากันใช่ไหม
ใช่
แต่บีดังกว่าเยอะเลย
จริงเหรอ
ดังกว่าโอ้โหสะเทือนหูเลยแบบไม่ต้องจุกเห็นไหมแบงค์จะจุกตลอดเพราะว่าจะดูว่าดนตรีอันไหนชัดสุด
อ่า
ไออันบีไม่ต้องดันเข้าไปเลยคือแบบดึมดึม
เดิมๆก็ดึบๆแล้ว
ดึมดึมแล้วอ่ะโอ้
โอเคสับดึบๆ <laughs> โอเคขอบคุณแบงค์มากขอบคุณมากขอบคุณมากทางนี้
ครับอ๋อ
แล้วก็เรื่องของการพูดคุยนะครับตัวนี้มีระบบการตัดเสียงพูดคุย DNN นะครับคือตัวเขาเนี่ยมีไมค์คู่มาให้ไมค์คู่เนี่ยหนึ่งละตัวหนึ่งก็จะตัดเสียงรบกวนอีกตัวหนึ่งก็จะรับเสียงเราแล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นหูฟังที่มันมีก้านนะครับตัวมันเนี่ยจะใกล้กับปากเรามากๆนะครับมันจะไม่เหมือนหูฟังที่เป็นทรงบัตรแบบนี้ทรงบัตรเนี่ยเวลาเราจะพูดคุยอะครับข้อเสียคือบางทีเนี่ยมันอยู่ไกลจากปากเรามากเกินไปเว้ยอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะไม่ชัดสู้กับพวกมีก้านเห็นไหมดังนั้นตัวนี้ถ้าเกิดคุณจะไปพูดคุยนะประชุมวิดีโอคอลต่อกับคอมแล้วก็แบบซูมกันกับทีมงานอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเสียงดีมากนะครับเอาไปใช้กลางถนนหรือว่าเอาไปใช้เทียบกับหูฟังของ Apple อ่ะผมให้เลยประมาณแบบ 80-90% แล้วลองไปเทียบกับของมี่อ่ะที่มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะครับผมว่าตัวนี้เสียงชัดกว่านะอันนี้โดยส่วนตัวผมนะแถมให้นิดนึงพอดีผมวางมือถือไว้ที่ชั้นล่างนะครับแล้วบ้านผมเนี่ยเป็น2ชั้นนะครับผมก็พูดคุยงานกับลูกค้าแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆไปหยิบของหยิบนู่นหยิบนั่นเราก็อยากจะลอง test ดูว่ามันจะหลุดไม่หลุดผมลองเดินไปเนี่ย20 เมตร30 เมตรมันก็ไม่หลุดขึ้นชั้น2ลงชั้น1มันก็ไม่หลุด พอมาถึงที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับผมก็วางมือถือผมไว้ที่หน้ารถแล้วผมก็ลองเดินไปนะครับไปหน้าปากซอยระยะที่ผมเดินไปเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก100 เมตรนะมันก็ยังอยู่ได้นะครับคือแบบตกใจมากเพราะว่าระยะที่ผมทำได้โดยปกติถ้าเทียบกับหูฟังในท้องตลาดใน rate ราคาใกล้ๆกันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแบบเต็มที่ก็50 เมตรระยะการส่งสัญญาณไกลมากแล้วก็เสถียรนะครับมีอยู่อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบถ้าผมจะหักคะแนนนะก็คือเรื่องของฟีเจอร์ที่เวลาเราฟังเพลงอยู่สมมุติมีคนเดินมาทักเราแล้วเราต้องถอดหูฟังสักอันหนึ่งมาครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้อง pause เพลงให้ถูกปะไอตัวเนี้ยไม่ pause เพลงให้ครับคือมันก็ยังเล่นของมันไปอยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับตามนี้นะอันไหนดีเราบอกดีอันไหนไม่ดีเราบอกไม่ดีทีนี้เรื่องของการเล่นเกมนะครับหูฟังโดยทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งหูฟังรุ่นนี้เองก็ตามแต่ถ้าไม่ได้เปิดโหมดเล่นเกมนะครับมันจะมีค่า low latency อยู่ที่ประมาณ100จนถึง200นะครับซึ่งมันเล่นเกมไม่ได้เรายิงไปนัดนึงเนี่ยนะครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยเราถึงจะเพิ่งได้ยินเสียงนัดแรกมันจะเป็น feeling ประมาณนั้นถ้าเกิดว่านึกออกหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเรากระโดดแล้วเนี่ยเราจะได้ยินเสียงกระโดดตอนที่เท้าเราถึงพื้นแล้วตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์ที่เข้ามาช่วยก็คือโหมดเกมนะครับโหมดเกมเนี่ยสามารถไป custom เปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่า custom หูฟังตัวนี้ยังไงได้บ้างนะพอเราใช้โหมดเกมอะครับมันจะลดจาก200 millisec อะให้เหลือประมาณ80 millisec ซึ่งใกล้เคียงกับสายมากๆนะครับอาจจะมีค่าความหน่วงอยู่นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับ iPhone หรือว่ามือถือที่มันรองรับบลูทูธ 5.2 อะคือแทบจะไม่ delay เลยคือมัน real time มากๆอะเล่นเอาไปใช้เล่นเกมอย่าง PUBG ได้เอางี้ดีกว่าสั้นๆเวลาเรากดยิงอะมันแบบถ้าให้แบบความหน่วงนะประมาณแบบ 0.1 อะหรือไม่ก็น้อยกว่านั้นอะคือมันน้อยมากนะครับเดี๋ยวคุณลองฟังเสียงเวลาผมกดยิงแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงถ้าจะเล่นเกมนะครับมี game mode ให้เล่นแล้วก็ low latency น้อยมากๆนะครับดีสุดก็คือเล่นกับ iPhone <laughs> เล่นกับ iPad เสียงแทบจะไม่ delay เลยครับคือดีมากอันนี้ส่วนตัวแล้วให้คะแนนการเล่นเกมแบบ 10 10 เลยยังได้เมื่อเทียบกับราคานี้นะครับอีกอย่างคือถ้าคุณจะไปใช้งานเรื่องของการออกกำลังกายตัวนี้ก็มีฟีเจอร์กันน้ำกันเหงื่อนะครับเรียกว่าฟีเจอร์กันเหงื่อดีกว่าเนาะ IPX4 ติดมาให้นะครับออกกำลังกายเนี่ยดีมากๆถ้าเกิดเราเป็นพวกบัตรที่เป็นถั่วทรงอย่างเงี้ยเวลาเราใส่วิ่งอะครับมันจะหลุดง่ายเวลาเราวิ่ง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 เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดได้ง่ายกว่าหูฟังที่มันเป็นก้านแบบนี้นะครับมันจะรั้งหูไว้ได้ค่อนข้างดีนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับระยะการส่งสัญญาณก็ไกลดังนั้นสายออกกำลังกายคุณหวดได้เลยครับไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ซื้อนี่เป็นไงล่ะ หรือว่าเวลาเราออกกำลังกายอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราอยู่ในยิมที่มันจะมีหลายๆชั้นผนังกั้นมีล็อกเกอร์กั้นอยู่อะไรเงี้ยระยะการส่งสัญญาณที่มันทำได้ครับสำหรับผมที่ไปใช้งานมานะเมื่อเทียบกับ rate ราคาเดียวกันเนี่ยมันถือว่าสูงมากนะครับอาจจะสูงกว่ามี่สูงกว่าหูฟังราคาต่ำกว่าพันหลายๆตัวด้วยซ้ำเรื่องของการ custom หูฟังตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะ custom ได้3แบบต่อข้างนะครับมี2ข้างก็ custom ได้6แบบใช่ไหมครับเดิมๆจากโรงงานมาเนี่ยมันจะไม่มีโหมดเกมติดมาให้นั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน Hey Melody มานะครับพอเราโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะ custom อะไรพวกนี้ได้ยกเว้นแต่ว่าคุณจะใช้งานสมาร์ทโฟนของ Oppo และต้องเป็น Color OS 11 เท่านั้นหรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่ออกมาใช้รุ่นเก่ากว่านั้นก็ไปโหลดแอปพลิเคชัน Hey Melody มานะครับในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะสิ่งที่เราสามารถ custom ได้อย่างที่เล่าไปก็คือ 1 ละ Double Tap Double Tap คือแตะ 2 ครั้งนะครับตำแหน่งการแตะเนี่ยเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆกับปลายด้านบนนะครับปกติแล้วเนี่ยหูฟังแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาตำแหน่งในการแตะมันอยู่ข้างล่างผมก็นั่งแตะอยู่ เอ๊ะทำไมไม่ติด สรุปคือตำแหน่งในการแตะอยู่ข้างบนนะครับ ก็แตะไปข้างบนนะ Triple Tap ก็คือแตะ 3 รอบ แปะแปะแปะนะครับ แปะแปะแปะเราจะให้เป็น game mode หรือว่าจะเป็น voice assistant ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ voice assistant เนี่ยก็สามารถไปเลือกได้อีกตามที่เราใช้อยู่ สมมุติว่าผมใช้ iPhone อยู่เงี้ย ผมก็แปะแปะแปะ มันก็สามารถเปิด Siri ขึ้นมาได้ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้ Android เงี้ย มันก็จะเปิด Google Assistant มาได้ หรือว่าเราใช้ Samsung เปิด Bixby ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรเลย อีกอันนึงก็คือตัว Touch and Hold นะครับ ก็คือแตะค้างนะครับ ตัวแตะค้างเนี่ยเราก็สามารถ custom ได้ ซึ่งผมจะแนะนำว่าแตะค้างเนี่ยเดิมๆจากโรงงานมัน custom มาดีแล้ว ก็คือเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ แตะฝั่งซ้ายค้างไว้ก็จะเป็นลดเสียงนะครับ แตะฝั่งขวาค้างไว้ก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียง ซึ่ง มันดีกว่าหูฟังหลาย ๆ รุ่นที่ไม่สามารถ custom ได้ ความแม่นยำเนี่ยถ้าเป็น 2 ครั้งกับค้างเนี่ยผมให้เลยแบบ 90% เลย แต่ถ้าเกิดเป็น 3 ครั้งเนี่ยผมให้สัก 70-80% ผมว่าเวลาแตะ 3 ครั้งเนี่ยมันมีวืดบ้าง แตะ 3 ครั้งเนี่ยแนะนำให้เป็นคำสั่งที่ไม่ค่อยได้ใช้ดีกว่า อย่างเช่น game mode หรือว่า Voice Assistant อะไรเงี้ยผมจะชอบตั้งพวกนั้นไว้ตรงนั้น หูฟังราคา 2,000 บาท คุณ custom ได้ 6 อย่าง เอาไปดิ <laughs> เต็มที่ไปเลยนะครับ ในวันที่ผมกำลังพูดอยู่นี้เนี่ยเขาวางขายแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจคุณชื่นชอบ อยากจะลองฟังดู อยากจะลองไปซื้อดูเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ห้างใกล้บ้าน หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ Lazada Shopee Dishop เขามีเพียบนะครับ JD พวกนี้เขาก็มีนะครับ ลองดูแล้วกันนะว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานคุณหรือเปล่า อันไหนที่ดีผมก็บอกดีครับไอ้วันไหนที่ผมเจอว่าไม่ดีผมก็บอกไม่ดี วันนี้ผมตั้มกับหูฟัง Oppo Enco Air ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแล้วกัน หรือว่าอยากจะสอบถามบางเรื่อง อย่างเช่นพี่ครับ มันเอาไปใช้กับแอปนู่นนี่นั่นอะไรได้ไหมเนี่ย คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจัดให้เนาะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ Oppo ด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์เมตตากรุณาพวกเรา <laughs>